วันนี้นะครับผมจะมาสอนเทคนิคการฝึก balance นะครับทั้งข้อเท้าและเข่านะครับต้องฝึกยังไงมาดูนะครับ สำหรับน้องคนไหนที่สนใจเรียนบาสเกตบอลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมมีเปิดคอร์สสอนบาสลูกหลานนะครับ by เบนบุญชัยนะครับสถาบันสอนบาสเกตบอล บี บี ที นะครับยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมเบนบุญชัยนะครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามบาสมิโนบุรินะครับเป็นสนามบาสที่ผมสอนเด็กๆอยู่แถวนี้นะครับ โอเควันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค การฝึก balance ข้อเท้าและหัวเข่านะครับก็มีคนที่ถามเข้ามาบางคนอาจจะบอกเอ๊ะมันเกี่ยวกับทักษะบาสด้วยเหรอจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากๆอีกอันหนึ่งเลยโดยเฉพาะคนไทยเนี่ยขาดเรื่องนี้ไปเยอะมีโอกาสบาดเจ็บได้ง่ายเรื่องของข้อเท้าเรื่องของเข่าเนี่ยผมโดนมาหมดแล้ว ต้องบอกอย่างนี้ว่าข้อเท้ารวมไปหมดแล้วเพราะพลิกมาเยอะแล้วก็เข่าก็เคยบิดเคยอะไรมาแล้วนะครับก็คือผ่าตัดมาแล้วเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันประสบการณ์โชคโชนต้องบอกว่าเราก็จะมาฝึกเอาช่วงที่เราเจ็บไปแล้วอันนี้ถามว่ามันได้ไหมก็ยังดีเพราะงั้นผมก็อาจจะเล่นบาสต่อลำบากถ้าเราไม่ฝึกตรงนี้แต่ถ้าให้ดีเนี่ยน้องๆเนี่ยที่ยังไม่ได้เจ็บพวกนี้ถ้าเราฝึกไว้ก่อนเนี่ยผมบอกให้เลยว่าอายุการใช้งานของเราหรือว่าโอกาสที่เราจะเจ็บก็จะน้อยลงมากๆเลยโอเคไหมครับเริ่มจากข้อเท้ากันก่อนแล้วกันข้อเท้าเนี่ยเป็นปัญหาที่นักบาสเนี่ยเจ็บกันเยอะมากเพราะมีโอกาสที่ลงมาแล้วไงกรึ๊บ กรึ๊บแค่เหยียบเท้าเพื่อนนิดๆหน่อยๆเราก็ถ้าข้อเท้าเราไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะซนได้ละใช่ไหมครับวิธีการฝึกเราฝึกข้อเท้าอันนี้ผมก็เอามาจากนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนก็ดีนะครับหรือว่าที่เขาดูแลพวกทีมชาติก็ตามนะครับฝึก balance เนี่ย ผมให้ดูด้านข้างเลยครับ ง่ายๆเลยเรายกขาทีละข้างครับยกขาทีละข้าง ยืน เขาเรียกว่าอย่างนี้ เต็มเท้าเห็นไหมครับ เรายกขาอย่างนี้ นี่คือการฝึกให้มันเกร็งเห็นไหมครับ ยืนขาตรงนะครับไม่ต้องย่อนะครับยืนด้านหน้ากันให้ดูผมยกขาอย่างนี้ นี่คือฝั่งซ้ายเรายกขาตรง กางแขนออกเห็นไหมครับ มันก็เป็นการที่ ข้อเท้าอ่าถ้าใครไม่ชินก็จะเป็นแบบผมนี่แหละหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ชินครับถ้าข้อเท้าไม่ได้แข็งแรงมากผมต้องบอกว่าตอนหลังเนี่ยผมเนี่ย ถ้าจะเล่นแบบจริงจังนะครับ ต้องสเต็ปข้อเท้าตลอดเพราะข้อเท้ามันหลวมไปแล้วเห็นไหมครับแต่วิธีการฝึกเราก็ฝึกอย่างนี้ เรากางมือเห็นไหมครับยกเท้าขึ้น ถ้าเราเริ่มทำได้ให้หลับตาครับ หนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับสี่ ห้า หก เจ็ดเห็นไหมครับเอาให้ได้ถึงสิบครับผมทำให้ดูอีกด้านแล้วก็เปลี่ยนด้านครับ ยกขาขึ้นเห็นไหมครับ ข้อเท้าเราก็จะ สั่นๆกันนิดนึงครับสั่นกันนิดนึงค้างไว้ครับ ค้างไว้เห็นไหม นี่ขนาดยังไม่ทำอะไรยังไม่หลับตานะครับพอถ้าเราได้เราเริ่มนิ่งๆแล้ว เราเริ่มหลับตาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอ้โหเดี๋ยวครับสิบนี่ยังยากเลยนะครับยังไงไปฝึกกันดูนะครับเนี่ยอันนี้คือเรื่องข้อเท้านะครับ แค่ข้อเท้า ยืนตรงๆแค่นี้เองนี่คือการฝึก balance ทำให้ตรง ข้อเท้าเราเนี่ย มันจะมีความ balance ได้ดีขึ้นหรือบางคนถ้ามีอุปกรณ์หน่อย ก็ไปยืนบน ที่เป็นลูกเหมือนครึ่งวงกลมเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวไปหารูปมาทีมงานไปหารูปมาที่เป็นรูปครึ่งวงกลมมันจะเป็นโค้งๆอย่างนี้เหลี่ยมๆนะครับแล้วก็เหมือนตรงๆนะครับครึ่งวงกลมแล้วเราก็ยืนแล้วก็ balance อยู่ข้างบน balance สองขาก่อนแล้วก็ balance ขาเดียว นะครับถ้ายืนบนนั้นได้นี่ผมบอกให้เลยว่าข้อเท้าแข็งแรงไม่ธรรมดาแล้วสุดยอดเลยถ้ายืนบนนั้นแล้วหลับตาสิบวิได้นะสุดยอดไปเลยนะครับนี่คือข้อเท้านะครับ มาต่อกันที่เข่าเลยเข่าต่างกันนิดหน่อยมีการฝึกหลายแบบเรื่องแรกเรื่องนี้ก่อน balance ก่อน เมื่อกี้เรายืนตรงๆใช่ไหมครับถ้าเข่าให้ย่อลงหน่อย ย่อลงหน่อย ย่อไปข้างหน้าดูนะครับ ไม่ได้ย่อเกินไปนะครับย่อแค่ลงนิดเดียวอย่างนี้ เห็นไหมครับ ย่อลงหน่อยผมทำให้ดูข้างหน้า ย่อลงหน่อย นี่ ย่อลงนิดนึงอันนี้คือ balance จะมาอยู่ที่เข่า ให้หลับตาหนึ่ง สองโอ้โหทำลองทำตามไปพร้อมกันครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับแค่ยังไม่หลับตานี่ก็ยุ่งแล้วเห็นไหมครับ ฝึกทั้งสองข้างครับ ข้อเท้าอย่างนี้ ย่อลงไหนคือเข่าเห็นไหมครับ บางคนบอกผมยังไม่เจ็บเข่าก็ฝึกไว้ดีแล้วครับเพราะว่ามันเป็น balance ที่เวลาเราเข่าเราจะได้เหมือนมีความยืดหยุ่นมีความแข็งแรงมากขึ้นเห็นไหมครับ ย่อ ย่อหลับตาหลับตาโอ้โห สิบวิอ่ะเราทำอย่างเงี้ยได้วันหนึ่งสามเซตแค่นี้ก็เป็นการฝึกเรื่อยๆแล้วผมให้เทคนิคเพิ่มอีกหน่อยสำหรับเพิ่มกล้ามเนื้อ เอ่อนอกจาก balance แล้วเราเพิ่ม step อีกหน่อยเมื่อกี้ยกอย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาขาที่ยกขึ้นเนี่ยครับ ไปด้านหน้า ไปด้านหลังเห็นไหมครับ ไปด้านข้าง ไปด้านข้างสี่ทิศทาง นี่คือหนึ่งเซต ทำให้ได้สามเซต ดูนะครับ ผมย่อเข่าลง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โห นี่สองเซต หนึ่ง สอง สามสี่ เปลี่ยนด้าน ทำเนี่ยควรจะทำทั้งสองด้านให้มี balance มีความแข็งแรงทั้งสองด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สองโอ้ยยาก คิดดูเลยครับไม่ง่ายนะครับบางคนดูผมเอ๊ะ มันยากเหรอลองไปทำดูครับลองฝึกดูนะครับถ้าเราฝึกแค่นี้นะครับพยายามทำทุกวันใช้เวลาไม่เยอะครับใช้เวลาไม่เยอะและไม่จำเป็นต้องมีลูกบาสด้วยและฝึกเองได้ด้วยนะครับไปฝึกกันดูนะครับแล้วคุณจะมี balance ที่ดีขึ้นแล้วผมบอกให้เลยว่าโอกาสบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าหรือหัวเข่าก็จะน้อยลงครับผมลองไปฝึกกันดูครับ